สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กวางอินสไปร์ ไลฟ์ <laughs> วันนี้นะคะเราอยู่นอกสถานที่เนาะก่อนที่เราจะเข้าไปให้ทุกคนดูบรรยากาศสวยๆนี้นะคะ ขอเช็คภาพเสียงก่อนว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะทุกคนวันนี้กวางก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์กันนึงมาเนาะ วันนี้เรามาเปิดแคมป์นะคะ ที่ชื่อว่า Boost Your Higher Self นะคะก็คือการที่ทุกคนกลับมาเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง ภาพชัดเสียงชัดไหม
ชัดครับ
แน่ใจใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินกันเลยค่ะอ่าเอาเสียงข้อถอยหลังนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศว่า วันนี้เรามาที่ไหนนะจ๊ะ นี่คือ เราเหมาทั้งหมดนี่เลยนะคะ เออ เป็นสถานที่ของเราคือแคมป์ Boost Your Higher Self ใครที่เข้ามาแล้วทักทายหน่อยซิว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า อ่า ใครที่เข้ามาบ้างคะไหนขอดูหน่อย อ่า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่กิฟต์สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่า Boost Higher Self กันนะคะ หรือว่ากลับมาที่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรา หรือว่า Source Energy กระแสที่มีแต่ความรัก ความบริสุทธิ์ แล้วก็แคมป์นี้เป็นแคมป์สามวันสองคืน ที่จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปสู่เขาเรียกว่ากระแสภายใน กระแสที่เบาสบาย มีแต่ความรัก แล้วก็รายล้อมด้วยธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะอ่ะมุมไหนสวยสินเดินเลย
นี่อ่า
เดินดูมุมไหนสวยๆโอเค
ให้โค้ช
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดแชร์ล่างซ้ายรัวๆเนาะ เราจะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะให้ทุกคน จะอยู่ตรงนั้นแหละ เออ นี่นี่นี่หันมานี่ นี่นะคะ นี่จะเป็นสระนะคะ ที่เราจะทำกิจกรรมกันในวันพรุ่งนี้ เนาะใครที่มาที่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณเนาะได้เขาเรียกว่าได้สัมผัสประสบการณ์ของซอสนะคะทุกคน เป็นไงสวยไหมทุกคนชอบไหม เออ นี่เรามาเฉพาะ mentor เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอบต่อไปเนี่ย จะเป็นแคมป์ที่อาจจะเปิดรับสำหรับคนที่ไม่ใช่ mentor แต่ว่าอาจจะอ่าจำกัดคนหน่อยนะ ใครสนใจแคมป์ก็พิมพ์ว่าแคมป์สามวันสองคืนนะคะ หรือว่าแคมป์ Boost Higher Self เนาะแต่เราก็จะได้เจอกันอ่าทุกคนอยากดูตรงไหนบ้าง ตรงนี้นะคะ เป็นวิวที่ สระส่วนตัวของเราเองเนาะให้ทุกคนให้ออมสินพาดู
ขอลองเสียบไมค์ออกอีกทีได้ไหมเพราะว่าเหมือนแบบพอพออยู่ห่างแล้วมันเบา
อืม โอเค อันนี้เสียงชัดเจนขึ้นไหมคะ อ่ะหนูกำลังจะเดินไปไกลๆให้ทดลองเสียงก่อนเนาะ อ่า น้องโฟร์ว่ายน้ำฟินเลยใช่เลยค่ะ พี่กิฟต์ เสียงชัดขึ้นไหม โอเค แสดงว่าตอนแรกพิมพ์เสียงจากไมค์ ใช่ไหม อืม ต้องโดนดุนะคะ <laughs> ต้องโดนดุออกกล้องนะคะทุกคน อ่า น้องโฟร์ว่ายน้ำสนุกเลยใช่ไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของเราทั้งหมดเลย ทั้งบ้านหลังนี้แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พัก แล้วก็มีดาดฟ้าด้วย ใครอยากขึ้นดาดฟ้าบ้างกดหนึ่ง มีใครจะขึ้นไหม เออ ที่พักสวยมากเลยนะทุกคน สวยไหมคะ ชอบไหม เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูในครัวนะคะ ว่าในครัวเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ แล้วก็แต่ข้างในนี่ร้องเพลงแบบว่าคาราโอเกะขั้นสุดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ สามวันสองคืนนี้รับรองว่าทุกคนจะมีประสบการณ์กับภายในแน่นอน อ้าวติดตามมา อ่าครูสวยมากขอบคุณค่ะ ดู ดูบรรยากาศในครัวนะ เพราะว่า อ่า พี่น้องเรานะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นครอบครัวสุดๆเนาะแบบว่าซื้อของมาทำ เขาเรียกว่าสิ่งที่แบบอร่อยอร่อยนะคะ ให้เรากินกัน สวยมากเลยใช่ไหม แชร์หรือยังคะแชร์ไปให้ไพศาลเนาะชัดใช่ไหมภาพยังชัดเสียงชัดใช่ไหมคะ เสียงชัดเจนจ้าโอเคใครอยากมาแคมป์แบบนี้ Boost Your Higher Self เนาะกวางจะบอกทุกคนก่อนว่าจุดประสงค์ของแคมป์นี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์การตื่นรู้ผ่านตัวเอง เพราะสุดท้ายเนี่ยมนุษย์ตื่นรู้จากประสบการณ์เนาะมนุษย์ไม่ได้ตื่นรู้จาก การฟังหรือว่าการอ่านนะคะ แต่มนุษย์ตื่นรู้จากประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสามวันสองคืนเนี้ยเป็นเวลาที่มากพอนะคะ ที่เราจะมีประสบการณ์กับเสียงภายในของเราเอง นะเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์ข้างในดีกว่า แล้วก็แอบไปดูห้องด้วยว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะมา จูนเต็มๆกับธรรมชาติใช่เลยอ่ะทุกคนทักทายไลฟ์สดหน่อยค่ะ ไลฟ์สดหน้าเพจ อันนี้เป็นโซนเอ่อแม่บ้านนะคะ เป็นโซนครัว เป็นโซนผู้ที่มีเสน่ห์ไปจังหวะ เฮ้ยสวยเลยมีคนแบบดูดูท่าก่อนเชี่ยวชาญขนาดไหน วันนี้เรามีอะไรให้กินบ้างคะ เรามีปลา มีข้าวผัด มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึก เสียงโอเคป่ะ ดังมาก อ๋อมันสะท้อนใช่ไหม โอเคค่ะ ทุกคนค่ะทุกคนเบาวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรนะ ตอนนี้ก็คือทุกคนแบบว่า
จะตั้งใจ
ความรักฉัน
ไว้
นี่ค่ะ คือโซนคอนเสิร์ตค่ะ เอาโซนคอนเสิร์ตทักทายค่ะโซนคอนเสิร์ตทักทายกล้องค่ะ
เอาพาพาให้เธอลงรักเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เขาอยากโชว์เสียง นี่ขอขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายนะคะ
ตอนเราเข้าสู่บ้านของ
โอ้
บ้านแห่งความสุข
ขอ
นี่มาดูตรงนี้
ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
นี่นะคะ อันนี้คือโซนอาหารนะทุกคน เสียงโอเคเนาะ
ไปแล้ว
โอเค มีกุ้ง มีปู มีอะไร โอ้โห ตอนนี้กำลังจะจัดโต๊ะอาหารกันเลยนะคะ
อยากขอให้รัก
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่พักข้างบน
สายตาที่เธอ
ตอนนี้ทุกคนนี่เสียงชัดเจนใช่ไหมคะ จูนเต็มๆ ใช่เลย อ่า ทุกคนจะค่อยๆขึ้นมานะคะ ข้างบนนี้
เธอหลงรัก
จะเป็นวิวห้องนอนนะคะ ที่สวยมากๆ ศิลปิน <laughs> ศิลปินซอสศิลปินซอสวันนี้เราเอาซอสมาทั้งตัว อ่า นี่นะคะ ห้องที่ กวางจะนอนนะทุกคน นี่นะคะ สวยไหม นี่คือห้องนอนเรานะคะ แล้วก็วิวในห้องนอนสวยไหมทุกคนดูสิ วิวสวยไหมคะ สวยมาก นี่แหละ แล้วพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาดื่มด่ำกับซอสกันที่นี่เนาะทุกคน โอเค จริงๆมันมีอีกบ้านอีกหลังหนึ่งในวันพรุ่งนี้ อ่า ดูซิห้องนี้เป็นยังไงบ้าง ในห้องใครคะ นี่ตรงนี้มีดาดฟ้า แล้วก็มีพี่น้องเราคนหนึ่งนะคะกำลัง กำลังทำคอนเทนต์อยู่ตรงนั้น <laughs> เออวิวสวยมากเป็นไง มีคนทำคอนเทนต์อยู่ข้างบน นอกจากเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ นอกจากเราจะเป็นวิวสวยๆแล้วนะคะ เราก็ยังมีวิวให้ทุกคนทำคอนเทนต์ด้วยเนาะ เออ สวยมากใช่ไหมตอนนี้ ดูดิพี่น้องเราแบบว่าตั้งใจทำคอนเทนต์กันมากนะคะ แล้วก็ ดีใจที่ทุกคนมีความสุข แล้วบ้านหลังนี้คือเหมือนเป็นแบบ ครอบครัว feel ครอบครัวสุดๆ ทุกคนแบบน่ารักมากเจ้าของก็น่ารักมากนะคะ ถึงแม้จะเดินทางไกลนิดนึงแต่ก็คุ้มค่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปปิดที่วิวด้านบนนะคะ นี่เขาร้องเพลงกันมันมากเลยค่ะเนี่ยเขาไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะ เออ น่ารักไหม นี่ ไปดาดฟ้าทุกคนอยากไปดาดฟ้าไหมคะ ใครอยากไปดาดฟ้าพิมพ์ว่าดาดฟ้า อ๋อวิวสวยใช่ไหม จริง สวยจริงจังนะคะ สวยไม่ได้ล้อเล่น เขาบอกว่าดาดฟ้าข้างบนเนี้ยสูงมาก ใครอยากขึ้นไปดาดฟ้าบ้างพิมพ์ว่าดาดฟ้าค่ะ เดี๋ยวกวางจะพาไปดู เออสามร้อยหกสิบองศานะ อืม วิวสวยใช่ไหม <laughs> ทุกคนน่ารักเนาะ อ่ะ อ่ะดูวิว ใช่ โอเค ทุกคนตามมานะคะ นี่ไง โอ้โห อยากไปดูใช่ไหม นี่ดาดฟ้าสูงมาก ว้าว นี่มันวิวนางฟ้านี่นา โอ้มีสูงกว่านี้อีกเหรอเนี่ย ทุกคนมันสวยมาก สวยไหมคะ โห มันอยู่ท่ามกลางกับธรรมชาติแบบ น่าโอ้ยกับธรรมชาติสุดๆบางครั้งหรือพลสุดต้องสินดูพานแผนฝั่งนู้นฝั่งนั้นจะเห็นเรือเห็น สวัสดีค่ะพี่อู เอ็นดูพี่อูไม่ได้มา บอกเลยว่า รอบนี้ Boost your Higher self สุดๆนะคะ พาดึงเขาเรียกว่าพลังต้นกำเนิดหรือว่าจูนซอสแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไม่ไม่หักเลยนะคะ ไม่หักแม้แต่นิดเดียว นี่คือดินแดนสวรรค์ถูกต้อง มันเหมาะกับนางฟ้านางสวรรค์มันเหมาะกับซอส เพราะว่ามีภูเขารายล้อมรอบตัวเราเนาะเหมือนกับเหมือนเป็นอ้อมกอดของซอส เป็นมือของซอส อ่าทุกคนให้ดูให้ดู ภูเขาที่รายล้อมรอบตัวเรา เหมือนตอนนี้เราอยู่ในอ้อมกอดของซอสอ่าอยู่ในอ้อมกอดของจักรวาลนะคะ อ้อมกอดของกระแสแห่งความรัก แห่งการตื่นรู้ แห่งความเบาสบายเนาะ โอ้มีความสุขจริงๆเลยนะ อ่ะถ้าหนีบตรงนี้ทุกคนได้ยินชัดอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวกวางจะหนีบไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปสูงกว่านี้นะคะคน อีกขั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ สวรรค์ไม่ได้มีชั้นเดียว สวรรค์นี่นะขึ้นแล้วก็ขึ้นให้มันสุด ให้มันถึงจุดที่ไม่ต้องมาถามกันอีกแล้วว่าอะไรคืออะไรนะคะ ไม่ต้องมาลังเลสงสัย ต้องก้าวสูงๆเลยนะคะออมสินระวังระวัง your step นะคะ เออฮึบ มันจะโป๊ะค่ะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ คุณคะ คุณไม่ดูแลฉันเลยค่ะ <laughs> คุณคุณออมสินว้าวมันสวยมาก เฮ้ยนี่เราปาร์ตี้มันนั่งสมาธิบนนี้ได้เลยเนี่ย ถูกต้องอ่าจังหวะการที่จะขึ้นบนสวรรค์เนี่ยมันอาจจะต้องใช้กำลังมหาศาลกำลังความศรัทธากำลังแห่งความรักนะคะกำลังแห่งความเขาเรียกว่าบารมีเนาะบารมีมันต้องเต็มรอบเหมือนกันกับการก้าวขึ้นมาเมื่อกี้ เราต้องใช้ความมั่นใจความ ไม่สั่นคลอนอะคือศรัทธาแบบไม่สั่นคลอนนะคะนี่ได้อยู่แบบนี้เลย เป็นไง นะเทวดามานี่เร็ว เทวดามานี่ วิ่งมา เทวดามานี่จับมือหน่อย จับมือหน่อย นี่นะคะ เทวดาน้อย <laughs> สวยไหมทุกคน โอ้โหพระอาทิตย์กำลังลงเลยตอนนี้สิน หกโมงสิบห้า ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สวยมากเหมือนอยู่ในอ้อมกอดของซอนจริง
นอนข้างบนดีไหม
ๆเนอะ
นอนข้างบน
อ๋อสินจะขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่า รับบรรยากาศท้องฟ้าแบบเป็นตา
เออ สวยนะ เต็มเต็มสุดดูดิสิ มีทั้งน้ำมีทั้งภูเขามีทั้งไม้มีทั้งนก มีทุกอย่าง มานี่เรานางเทวดาจับมือหน่อย เทวดาไม่จับมือกับเราเลยค่ะ เทวดาจับมือหน่อยได้ไหมกอดหน่อยได้ไหม กอดหน่อยได้ไหม มานี่เร็ว ไปไปกับพี่กวาง โอเค ทุกคน มาเลยพ่อเรียกแล้วดาวฟ้านั่งสมาธิตอนคืนใช่แล้วฟินมาก ฟินสุดๆผมสิดูวิวนี้มานี่มานั่งมาดูตรงนี้ เห็นทั้งตรงนี้ใช่ไหมภูเขาล้อมรอบยังมีข้างล่างอีกนี่เห็นไหม วิว เห็นเป็นวิว อ่า เขาเรียกว่าอะไรสระน้ำ เออ โห เอาสิ mentor อะไรจะคุ้มขนาดนั้น ทุกคนคะ แคมป์นี้สำหรับ mentor เท่านั้นนะคะ Boost Your Higher Self มาที่นี่นะ ได้สถานที่ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติรายล้อมไปด้วยบรรยากาศของซอส มีผู้คนที่มีระดับปัญญาสูงๆนะคะ คนที่พัฒนาจิตวิญญาณตัวเองมา มีแต่กระแสแห่งธรรมชาติ กระแสแห่งการตื่นรู้ กระแสแห่งสัจธรรมความจริง แล้วก็รายล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรที่ยกระดับซึ่งกันและกัน คุณคิดว่าสถานที่แบบนี้ ผู้คนแบบนี้ต้องหาได้ที่ไหนถูกปะนอกจากอะไรคะ mentor program เออแล้วก็แคมป์นี้เท่านั้นเนาะ ตอนนี้กวางกำลังมีโปรเจกต์ว่าจะทำแคมป์เนี้ย อาจจะแบบปีละครั้งหรือปีละสองครั้งนะคะ อืม ปีละครั้งหรือว่าปีละสองครั้ง ให้กับทุกคนที่ไม่ใช่ทุกคนสิ ปีละหกคนแล้วกัน ปีละหกคนหรือถึงแปดคน ที่จะพาทุกคนไปในสถานที่ที่สวยมากๆ มีอาหารที่ดี บรรยากาศสวยๆ ผู้คนที่น่ารัก แล้วก็เป็นกลุ่มรวมกัลยาณมิตรผู้ฝึกด้วยกันเนาะ ใครต้องการจะมาแคมป์นี้นะคะ จองล่วงหน้าเลยค่ะ ปีนี้ก็คือเต็มแล้วนะคะ ปีนี้เรามากันแล้วจัดเต็มสิบคน แล้วปีหน้า อ่า อาจจะช่วงเวลาสักต้นปีกลางปีหรือสิ้นปี อ่า อาจจะแบบครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแล้วกัน ใครที่สนใจเนาะ ขอแค่หกคน รอบละหกถึงแปดคนนะคะ คือราคาโปรโมชั่นเนี่ยปกติ mentor เนี่ยเขามา mentor หนึ่งปีใช่ไหม mentor หนึ่งปีเนี่ยได้คอร์สอะไรทุกคอร์ส อ่า ได้มาแคมป์ ได้มีกิจกรรมอะไร หรือว่ามีคอร์สออนไลน์ใหม่ๆ เขาจะได้เรียนก่อนใคร ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม ส่วนใครนะคะที่อยากจะลง mentor ก็ได้ หรืออยากจะลงแคมป์เท่านั้น เฉพาะแคมป์ อยากจะมาแคมป์สามวันสองคืน เที่ยวฟรีกินฟรี ดื่มด่ำบรรยากาศ หรือว่าตื่นรู้ผ่านประสบการณ์เนาะ เราจะมีกิจกรรมนะคะ พาทุกคนเข้าไปสู่ห้วงเวลาที่ทุกคนเป็น higher self หรือว่าช่วงเวลาที่คุณมีเป็นตัวตนที่แท้จริง ช่วงเวลาที่คุณมีปัญญาระดับสูงขึ้น ไวบเรชันที่สูงมากๆเนี่ย ในแคมป์นี้เราจะดึงศักยภาพของซอสออกมา แล้วก็จะได้เจอกันนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ โปรโมชั่นสำหรับใครที่จองตอนนี้นะ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเนาะ ใครสนใจก็ทักมาเลยค่ะ ปกติคุณไปเที่ยวเองก็จะต้องจ่ายมากกว่านี้อยู่แล้ว แต่อันนี้เราให้จัดให้เต็มๆเลย แล้วก็ได้คอร์สออนไลน์ด้วยนะ ได้ปรึกษากวางด้วย ใครสนใจก็มาเจอกันได้เลยนะคะ เรียกว่า ซี เอฟ ห้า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  นะคะ เออ อ่ะ ให้ดูก่อน ให้ดูบรรยากาศรอบๆ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่าง เออ ฟินเนาะ ขึ้นแล้วต้องขึ้นให้สุด ใช่เลย อย่ามาหยุดยั้งตัวเอง มีออนไลน์ไหมคะ จริงๆแล้วแคมป์เนี้ย ด้วยความที่ จริงๆแล้วแคมป์นี้นะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนาะแบบมีประสบการณ์กับซอสจริงๆ เราก็เลยมีบันทึกออนไลน์แค่ช่วง section มันจะมีช่วงช่วงช่วงคืออะไร มีช่วง ช่วงที่มันเป็น section สำหรับทฤษฎีเนาะ เอ่อ sec เราจะมีออนไลน์เฉพาะ section ทฤษฎี แต่เราจะไม่ได้มีออนไลน์ในตอนที่ทำเวิร์กช็อป เพราะตอนที่เราทำเวิร์กช็อปเนี่ย กายจิตจิตวิญญาณเราเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ขณะนี้ แล้วเราจะดื่มด่ำหรือว่ามีประสบการณ์ด้วยตัวเราเอง เมื่อกี้เราก็พา mentor ไปพายเรือแล้ว แล้วก็ก้าวข้ามความกลัวได้เห็นตัวเองผ่านการที่เราทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง บางครั้งเนี่ยเราไม่เคยชี้หรือว่าสอนจิตให้เห็นเลยว่านี่แหละคือประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ประสบการณ์แห่งสัจธรรมความจริง แล้วนำพาเราไปสู่จุดที่สูงขึ้น การที่กิจกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าของที่มันต้องสัมผัสเขาเรียกว่าต้องเอากายมาเนาะบางครั้งเนี่ยกายคุณทำไมต้องมีกายล่ะ ถ้าเรียนออนไลน์ก็ตื่นได้เหมือนกันทั้งหมด เพราะว่าร่างกายนี้เนี่ยมีสัมผัสทั้งหกนี้ที่พร้อมจะดื่มด่ำและ เข้าถึงประสบการณ์ที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะจงใจหรือว่ามีประสบการณ์แบบอย่างแท้จริงก็พากายมานะคะ เออ การที่คุณพากายพาจิตพาจิตวิญญาณเนี่ยมาฝึกฝนจิตวิญญาณหรือว่ามาฝึกฝนสัจธรรมความจริง หรือมาแคมป์ที่ชื่อว่า Boost Your Higher Self เนี่ย คือการดึงพลังจากข้างในออกมาเนี่ย คุณจะเห็นว่า ตัวคุณไม่ใช่ตัวคุณอีกต่อไป คุณที่กลัวจะหายไป คุณที่กล้าหาญจะออกมา โอเคเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครนะคะที่ทำให้กันได้ นอกจากตัวคุณเอง อยากให้ทุกคนมีโอกาสในชาตินี้เนี่ย ขอแค่เพียงหนึ่งครั้งที่คุณได้มีประสบการณ์กับซอส คุณจะจดจำตราตรึงในจิตของคุณ ตลอดไป ไม่ว่าชาตินี้จะเป็นยังไง หรือชาตินี้ถึงแม้คุณจะดับไป องค์ความรู้นี้ องค์สัจจะนี้ หรือว่าวิชาเนี้ย ความตื่นรู้เนี่ย ก็ยังคงอยู่คุณไม่เคยจางคายนะคะ เออ นี่คือความจริงเนาะอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง แล้วก็ วันนี้วันที่หนึ่งทุกคนเตรียมตัวติดตามไลฟ์ไปนะ ถ้าวันที่สองวันที่สามเนี่ย มันจะมี กิจกรรมให้ทุกคนค่อยๆก้าวขึ้นสวรรค์ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น จน สวรรค์อยู่ทุกที่ สวรรค์อยู่ข้างในและข้างนอก หรือมากกว่าสวรรค์คือชั้นที่มันแบบ ที่สุดอะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกันแคมป์นี้แหละ เออ แล้วมันมาในยุคที่กวางพัฒนาจิตวิญญาณได้ดีกว่าห้าปีที่ผ่านมา นี่คือปีที่ห้าในการเดินทางจิตวิญญาณและเดินทางทุกศาสตร์ จนผสมผสานศาสตร์เหล่านี้มาสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติจริงทางด้านจิตวิญญาณ จึงได้มีประสบการณ์ ได้ดื่มด่ำ ได้ลิ้มรสด้วยตัวเองแล้วรู้แล้วว่าการเป็นอิสระจากความทุกข์ การเป็นอิสระจากสิ่งที่ความกลัวเนี่ย การอิสระจากสิ่งใดก็ตามเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แค่จิตเรา แค่ข้างในนี่แหละ มันไม่ใช่อยู่ข้างนอกไง มันอยู่ข้างใน โอเคเปล่าอ่าใครอยากมาก็ เต็มตัวเลยค่ะ จองสิทธิ์เนาะ เพราะว่าเราจำกัดจริงๆ เราอยากให้คนเขาเรียกว่าเราขอตั้งจิตปรารถนาคนที่อยากจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง เพราะว่าคุณเอาง่ายๆนะ แค่ห้าหมื่นเนี่ย คุณไปซื้อกระเป๋าไปซื้อรถซื้ออะไร ยังบางทีบางบางกระเป๋ายังไม่ได้เลย รถก็ยังไม่ได้เลยห้าหมื่นเนี่ย แต่การที่คุณลงทุน เพื่อจะพาจิตกลับบ้าน แล้วจิตเนี้ยอยู่กับคุณตลอดเวลา ถูกไหม ในเขาเรียกว่าอริยทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเอาจากคุณไปได้ ทรัพย์ภายนอกเนี่ย สมมุติว่าไฟไหม้ธาตุไฟเต็มบ้านคุณ ไฟไหม้บ้านคุณมันสลายหมด เพราะนั่นคือดิน แต่เมื่อคุณกลับเข้าสู่จิตวิญญาณหรืออริยทรัพย์อย่างแท้จริง ไม่มีไฟไหนที่เผาไหม้ได้ โอ้ยพูดแล้วขนลุก ไม่มีไฟไหนที่เผาไหม้ได้ ไม่มีอะไรที่เผาไหม้จิตวิญญาณที่แท้จริงคุณได้ หรือว่าอริยทรัพย์คุณได้ ทรัพย์นี้จะติดตัวคุณไปมหาศาลเลย แล้วคุณจะประเมินค่าอริยทรัพย์เท่าไหร่ นั่นมันเป็นสิทธิ์ของคุณ ถูกไหม ไม่ได้บอกให้ทุกคนมาลง แต่คนที่เห็นค่าก็จงมาเอาของตัวเองซะนะคะ เพราะมันไม่ใช่ของใคร ไม่ได้ทำเพื่อใครเลย แต่คุณทำเพื่อตัวคุณในชาตินี้ให้คุณเบาสบาย เหมือนกับ mentor ที่เขาลงมาเนี่ย วันนี้เรามากันสิบคน แล้ว mentor เขาอ่าลงทุนให้ปัญญาตัวเองในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่สิ่งทุกคนจากปากทุกคน ทุกคนพูดกันเหมือนกันหมดว่าขอบคุณที่ได้รู้จักและได้กลับเข้ามาที่บ้านของใจสักที ถูกปะ เพราะเขาจ่ายให้กับความไม่รู้หลากหลายล้าน ที่ผ่านมาในชีวิตไม่ว่ากี่สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี สี่สิบปี แต่วันนี้เขาได้จ่ายให้กับองค์ความรู้ที่เป็นสัจธรรมความจริง เท่าไหร่ก็ถูก เพราะว่ามันคือทั้งชาติ แล้วมันไม่ใช่แค่ชาตินี้นะจ๊ะ ถ้าคุณได้รู้เรื่องนี้มันต่อไปให้ไพศาล หรือไม่ก็อาจจะจบทุกอย่างเลยก็ได้ ด้วยความเบาสบายอิสระ ฟินมาก นี่ก็ยังไม่เริ่มแคมป์นะคะเนี่ย เออ คืนนี้ก็กิจกรรมแน่นมาก อะ ทุกคนลงมา เดี๋ยวพี่ลงก่อนนะ อุ้ยมีความสุขอ่ะ ไม่มีอะไรเผาทรัพย์เราได้ ถูกต้อง ไม่มีค่ะ ไม่ว่าไฟไหน ไฟกิเลส ไฟอะไรก็ช่าง ไม่มีอะไรที่เผาไหม้ได้นะคะ เออ เขาเรียกว่าทรัพย์นี้เป็นทรัพย์แบบนิรันดร์ นี่ยำเสียงค่อยลงทีละกึก อ๋อ โอ้ยสวยจริงๆ สวยมาก มากที่สุดนะ เป็นไง ซอสเลือกให้นะคะเนี่ยที่เนี่ย มนุษย์ไม่ได้เลือกนะคะ ซอสเลือกนะคะ ซอสเลือกให้ทุกอย่าง ไพศาลมากจริงๆ พี่อู๋มีโอกาสก็มาเจอกันนะคะ หรือบางขอเดินลงบันไดก่อนนะ เราจะไปสัมภาษณ์เบาๆนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะทานข้าวกัน เพราะตอนนี้เนี่ย หกโมงจะครึ่งแล้วนะคะ วอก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 โอ้โห โอ้ยหอมอ่ะ นี่แม่ครัว ดูดู เออไม่ธรรมดานะคะเนี่ย ครอบครัวเราทุกคนทำอาหารเก่งกันหมดเลยเสน่ห์ปลายจวักสุดๆนี่ครอบครัวเป็นไงครอบครัวเราครอบครัวอินสไปร์นะคะครอบครัวเมนทอร์โปรแกรม อ่ะเรามาข้างนอกกันสิเฮ้ยอ่ะทักทายหน่อยแม่ครัวแม่ครัว <laughs> แม่ครัวซอส อุ้ยมีคนดื่มด่ำบรรยากาศซอสแล้วค่ะ นอนไปแล้วหนึ่ง เลิศ นี่คือมุมมองของซอสนะเนี่ยดูข้างบนมีดวงจันทร์ด้วย ฟินเนาะ จริงๆการได้เกิดมาแล้วดื่มด่ำสัจธรรมนี่ก็ที่สุด เนาะ การได้เกิดมาแล้วดื่มด่ำสัจธรรมนี่คือที่สุดนะคะไม่มีอะไรที่ ที่แบบว่าจะฟินไปกว่านี้อีกแล้วคือการได้สัมผัสกายจิตและจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริงเนาะหรือว่าได้ได้ดื่มด่ำสัจธรรมความจริง โอ้ สาวๆสองคนเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะทุกคน โอเควันนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนที่มาดูไลฟ์นี้เนาะถ้าใครปรารถนาที่จะได้เจอกันหรือว่าปรารถนาที่จะ ได้มายกระดับจิตวิญญาณเนาะไม่ว่าจะผ่านคอร์สไหนของกวางก็ตามเนาะถ้าเป็นตอนนี้นะคะก็แนะนำคอร์สล่าสุดเลยคือคอร์สเปิดประตูจักรวาลด้วยศาสตร์สัจธรรมความจริงนะคะคอร์สนี้เนี่ยกวางจะสอนสดก็คือเป็นซูมสดรับแค่แค่หกคนเท่านั้นนะคะสำหรับซูมสดเนี่ย ดับเหรอ โอเคไม่นะ ทุกคนนี่เสียงชัดไหมคะ ฮัลโหล โอเคไม่เป็นไรนะได้ยินหรอกมั้ง อ่าฮะก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะใครที่สนใจเนาะวันที่ยี่สิบเก้านี้เนี่ยจะมีซูมสดอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ลงอ่าคอร์สเปิดประตูจักรวาลด้วยศาสตร์สัจธรรมความจริงนะคะก็สามารถลงได้เลยราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นไงคะหมุน คุ้มมากค่ะเออ มาเชียร์มาเชียร์เออคงคงกับชาตินี้มีอีกแล้ว
กับการตื่นรู้
เออ
คิดอะไรนะ
ต้องแรงนะแรงมาก จริงเพราะมันก็คือความจริงเนาะคือถ้าใครอยากจะมาซูมนะรับแค่หกคนนะคะคือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนใครที่อยากจะเรียนออนไลน์นะก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหมดเขตภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะซูมเนี่ยกวางจะให้วันที่ยี่สิบเก้าเท่านั้นนะคะแล้วก็หกคนเท่านั้นตอนนี้ใกล้เต็มละเพราะฉะนั้นใครสนใจก็มาเจอกันนะคะแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าบ๊ายบายอ่ะให้ดูให้ดูวิวก่อน บ๊ายบาย